สวัสดีเพื่อน ยินดีต้อนรับสู่บันทึกการซื้อขายวันนี้ เป้าหมายของวิดีโอนี้คือการเดินทางของการซื้อขายเริ่มต้นด้วย สิบ ดอลลาร์ของฉัน ฉันได้ทำตามแผนของฉัน เมื่อวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบสี่นาทีสี่สิบหกวินาทีฉันได้เปิดคำสั่งสองครั้ง คำสั่งซื้อสองครั้งนี้จะคำนวณได้รับกำไรและหยุดการตั้งค่าการขาดทุน การตั้งค่ากำไรประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ จากกองทุนเริ่มต้น คำสั่งซื้อเปิดในราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า ในตอนท้ายของคำสั่งซื้อนี้ฉันได้กำไรที่ลบ สี่สิบแปดจุดหก USD โปรดอย่าลืมตรวจสอบวิดีโอถัดไปและสมัครรับข้อมูลการอัปเดตบันทึกการซื้อขายปกติเพิ่มเติม